สวัสดีค่ะ คือหายหน้าหายตากันไปนานเลยเนาะ ก็คิดถึงเนาะ คือวันนี้ จะมาพูดเรื่อง เป็น SLE เนี่ย ฉีดวัคซีนโควิดได้หรือเปล่า อินเทนมา และส่วนข้อที่2นะคะ จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับกินยากดภูมิเนี่ย จะงดตอนฉีดดีหรือไม่งดตอนฉีดดี ส่วนเรื่องที่3เนี่ย ดิฉันเนี่ยจะพูดเรื่อง มารีวิวประสบการณ์ที่ตัวเองอะ ไปฉีดวัคซีนมาเป็นตัวไหน เดี๋ยวค่อยมาคุยกันแล้วมีอาการอะไรบ้างนะ ไปฟังกันเลยนะคะ คือผู้ป่วยที่เป็นโรค SLE นะคะ ถามว่า ควรจะไปฉีดวัคซีนโควิด ได้หรือเปล่า ควรจะไปฉีดไหม ควรจะไปฉีดค่ะ ฉีดแล้วป้องกันการเจ็บป่วยอาการหนัก การป้องกันการตาย อันนี้น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ เรื่องนี้คือพูดแค่นี้ค่ะ ให้กระชับแล้วก็เข้าใจได้เลยนะคะ ส่วนประเด็นที่2ที่เมื่อกี้ โปรยเรื่องไว้หัวข้อว่า คือ ส่วนใหญ่อะคนที่เป็น SLE เนี่ยมักจะกินยากดภูมิซะส่วนใหญ่ คือบางคนสงสัยแม้ตัวดิฉันเองก็ยังกังวลแล้วก็ยังลังเลเลยนะคะ ว่าเอายังไงดี จะกินยากดภูมิแล้วไปฉีดวัคซีน ก็กลัว ภูมิจะไม่ขึ้น ขึ้นไม่ดี โควิดก็กลัวจะติด เพราะว่าภูมิขึ้นไม่ดี แต่จะไม่กินยากดภูมิแล้วก็ไปฉีดวัคซีน ก็กลัวโรคกำเริบตอนใกล้ๆที่จะฉีดถึงคิวที่จะฉีดวัคซีนนี่นะโหสับสนกังวลใจมาก ก็คือ หลักเกณฑ์ตอนนี้ดิฉันอยากจะมา บอกหลักเกณฑ์ให้ทาง คนฟังหรือผู้ป่วยฟังนะคะว่า หลักเกณฑ์ง่ายๆที่เราจะดูมีอยู่3หลักเกณฑ์นะคะ ส่วนหลักเกณฑ์แรกนะคะ ก็ดูว่า คือโรคที่ SLE เราเนี่ยมัน active หรือมันกำเริบอยู่หรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดมัน ไม่ได้ active ไม่ได้กำเริบอยู่ไอ้เรื่องนี้เราอาจจะรู้เองบ้าง แต่เพื่อความมั่นใจเราถามคุณหมอที่รักษาเราประจำนะคะ จะชัวร์กว่า ถ้า ตรงเนี้ยเราจะได้รู้ว่า โรคเราอ่ะมัน active หรือเปล่า หรือมันมีอาการกำเริบหรือเปล่า ข้อแรกนะคะ ส่วนอันที่2นะคะ ถ้าเกิดโรคเราสงบแล้ว แล้วกินยากดภูมิแบบน้อยมาก อย่างเช่นอาจจะเป็น 500 มิลลิกรัม 750 มิลลิกรัม 250 มิลลิกรัม หรือต่ำหรือประมาณอย่างเงี้ย ก็คิดคือดูจากยาแล้วน่าจะโรคน่าจะสงบแล้วถ้าเกิดยิ่งกินมาระยะเวลาเป็นปีๆแล้วกินเท่านี้ก็คง โรคไม่ได้ active อะไรก็ งดยากดภูมิได้เลยในช่วงที่ฉีดวัคซีนใน7วันแรก7วันแรกนับวันที่ฉีด นับวันที่ฉีดด้วยนะคะวันแรกแล้วนับไปถึงวันที่7ส่วนวันที่8ปุ๊บก็กินยาปริมาณเท่าเดิมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะถ้าเกิดได้มีโอกาสได้ปรึกษาคุณหมอประจำตัวก็ถามคุณหมอสักนิดหนึ่งก็ดีนะคะแต่ว่าบางคนคิวนัดเนี่ยมันยังไม่ถึงคิวนัดก็ จะ อาจจะไม่ได้พูดคุยกับคุณหมออาจจะมีความวิตกกังวลตกลงจะไม่ได้เจอคุณหมอเอายังไงดีเอายังไงดีอะไรอย่างเงี้ย นะคะส่วนหลักเกณฑ์ที่3นะคะหลักเกณฑ์สุดท้ายนะคะก็คือ บางคนน่ะรวมทั้งตัวดิฉันเองนะคะคือกินยาค่อนข้างโดสไปทางสูงก็คือ 1,250 มิลลิกรัม คือดิฉันก็สับสนคือตอนแรกก็บังเอิญมีคิวยังไม่ถึงนัดคุณหมอประจำก็ไปถามคุณหมอคนอื่นซึ่งไม่ใช่เป็นคุณหมอประจำคุณหมอว่ากินโดสสูงขนาดนี้ควรจะกิน ตัวยากดภูมิไปแล้วก็ไปฉีดวัคซีน เพราะว่าโดสเราสูงแต่คุณหมอเขาอาจจะไม่ได้ทราบประวัติอะไรเรานะคะคือดิฉันถามเผื่อไว้เพราะว่าคุณหมอที่ ประจำอาจจะไม่ได้เจอในตามคิวนัดนะคะ แต่บังเอิญ พอถึงเวลาปุ๊บได้คิวนัดก่อนจะฉีดวันวัคซีนวันแค่2วันเองค่ะก็เลยถามคุณหมอคุณหมอบอก งดไปได้เลยเพราะว่า โรคมันสงบมานานหลายปีแล้วแต่อาจจะกินยาโดสสูงอะไรเงี้ย แต่ดิฉันก็ ยังมีความกังวลใจค่ะว่า กลัวจะ โรคกำเริบเพราะว่า มันยากนะคะในเรื่องตรงนี้ หลายคนน่าจะเป็น มันจะทำรู้สึกว่าโรคก็กลัวโควิดก็กลัวกลัวไปหมดนะคะ คือดิฉันก็เลยตัดสินใจว่าเอางี้ละกันจากที่กิน 1,250 ml มิลลิลิตรมิลลิกรัมโทษทีค่ะ ก็เหลือสัก750มิลลิกรัมก็แล้วกันเนาะจะได้แบบพบกันครึ่งทาง คือกินยากดภูมิให้ลงมันลดน้อยลงเพื่อที่จะได้วัคซีนจะได้ กระตุ้นภูมิเราได้บ้างอาจจะไม่ได้มากนักแต่ได้บ้างแต่ว่าเราโรคก็จะไม่กำเริบอะไรแบบเนี้ย นะคะ ก็เลยตัดสินใจตามนี้หลักเกณฑ์มีแค่นี้ค่ะ3ข้อง่ายๆเนาะ ลอง เผื่อบางคนอาจกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะทำยังไง อาจจะไม่ได้เจอนัดกับคุณหมออะไรเงี้ยก็ลองฟังประสบการณ์ของดิฉันที่ดิฉันตัดสินใจไปนะคะ ส่วนที่จะมา เรื่องที่สุดท้ายนะคะที่มารีวิวให้ฟังว่าตัวดิฉันนะเพิ่งจะฉีดเข็มแรกไปก็คือตัว AstraZeneca เข็มแรกนะคะฉีดไปก็ ก็อาการก็2วันมีประมาณแค่2วันเท่านั้นเองก็คือ เป็นไข้ ปวดแขนข้างที่ฉีดแล้วก็ปวด เมื่อยตามเนื้อตามตัวจริงๆอ่ะ2วันแรกอ่ะถามว่ากังวลไหมกังวลนะคะนึกว่าโรคกำเริบเพราะอาการมันคล้ายๆเหมือนกันคล้ายๆกับอาการโรคกำเริบเหมือนกันก็กังวลแต่พยายามทำใจให้แบบ เอาวะถ้าเกิดโรคกำเริบเนี่ยภายใน2วันน่ะกินยามันต้องเอาอยู่คือเราคิดไง มันต้องเอาอยู่อยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็คือพอวันที่3ผ่านไปอาการก็ค่อยๆลดลงก็เหลือแค่ มึนหัวปวดหัวแต่ก่อนหน้านี้ต้องบอกนิดนึง กินพาราทุก4ชั่วโมงนะประมาณสัก3ครั้งมั้งแล้วไข้ก็เริ่มลดลงอะไรเงี้ยแล้วก็อาการปวดเมื่อยก็ค่อยๆลดลงคือวันที่3เนี่ยอาการปวดเมื่อยน้อยละ แล้วก็เหลืออาการแค่มึนหัวปวดศีรษะวันที่3แล้ววันที่4ที่5ก็หายค่อยๆหายลงแล้วก็หมดไปเลยไม่มีอะไรก็คือสรุปก็คือวันที่8ก็กลับมากินยากดภูมิตัว 1,250 มิลลิกรัมเหมือนเดิม ดิฉันลืมบอกไปตัวที่ดิฉันกินก็คือตัว เซลเซปหรืออีโมเซปนะคะเป็นยากดภูมิตัวหนึ่งนะคะ คือวันนี้ก็จริงๆแล้วอ่ะ อยากจะมารีวิว หรืออาจจะมาทำคลิปเนี่ยสักพักแล้วแต่ว่า ด้วยเหตุผลใดๆก็ ยังไม่สะดวกยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สถานการณ์ตอนนี้อยากให้ ใครก็ได้ที่ฟังหรือเพื่อนๆหรือผู้ป่วยให้ คิดเปรียบเสมือนว่าทุกคนมีเชื้อโควิดหมดนะคะอยากให้ทุกคนระวังตัวให้แบบมากถึงมากที่สุด นะคะแล้วเวลามันป่วยแล้วเนี่ยมันเราคาดการณ์ไม่ได้เลยว่าเราจะสามารถ หายหรือออกจากทางนี้ได้หรือเปล่า นะคะก็คือ จริงๆอ่ะดิฉันน่ะ เศร้ามากเลยนะคะเพราะว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาที่เห็น มีคนป่วยมีคน เสียชีวิตคนเจ็บนะคะก็ ไม่รู้จะพูดยังไงแต่ว่าอยากจะให้กำลังใจนะคะให้ทุกคน เข้มแข็งแล้วมีสติแล้วก็สู้ไปกับมันนะคะดิฉันเป็นหนึ่งกำลังใจจะให้ทุกคนนะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงคือบางทีมีน้องๆซึ่งมีอาการเจ็บป่วยซึ่งค่อนข้าง โรคจะแอคทีฟอยู่ในช่วงนี้ที่เข้ามาปรึกษาใน YouTube คือดิฉันเข้าใจถึงความเจ็บป่วย ทางร่างกายนะคะอยากจะฝากบอกคุณน้องว่าให้อดทนนะคะอดทนพยายามทำตามคุณหมอสั่งอาจจะมีอาการปวดหัวหรือว่า ปวดร่างกายซึ่งโรคที่เราเป็นน่ะยาแก้ปวดอาจจะยัง รับประทานไม่ได้ขอให้น้องอดทนสักนิดนะคะแล้ววันเวลา แต่ละวันมันจะทำให้เราดีขึ้นไป นะคะ พี่ให้กำลังใจค่ะนะคะแล้วก็มีอะไรมาพูดคุยกันนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงแต่เพียงแค่นี้นะคะ พยายามจะมาทำคลิปบ่อยๆนะคะเพราะว่า สถานการณ์นี้ดิฉันก็ตึงเครียด <laughs> มันจะพูดยังไง นะคะ ขอบคุณนะคะที่ฟังจนจบหวังว่าจะมีประโยชน์กับผู้ฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ